สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันนะคะ กับมะม่วงนะคะ ส่วนผสมข้าวเหนียวมูนนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ก็จะมี สำหรับจานเดียวนะคะกะทิ 50 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ ดอกอัญชันต้มนะคะ ที่แช่นะคะ แช่ข้าวเหนียวก็ 200 มิลลิกรัมนะคะมะม่วงนะคะ ของครัวไทยมีอยู่ 4 ลูกนะคะ ดอกอัญชันนะคะ 30 ดอกนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ100 มิลลิกรัมนะคะสำหรับจานเดียวนะคะ จะไม่หวานมากนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ 200 มิลลิกรัมนะคะ แช่ดอกอัญชัน 3 ชั่วโมงนะคะ วิธีทำนะคะ ข้าวเหนียวแช่ดอกอัญชันไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็นึ่งเลยนะคะ นึ่งก็หาที่รองด้วยนะคะ ถ้ามีที่นึ่งข้าวเหนียวก็นึ่งข้าวเหนียวเลยค่ะ อันนี้นะคะอันนี้ครัวไทยนึ่งแค่จานเดียวนะคะทำแค่จานเดียวนะคะ มันก็จะน้อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวปิดไว้นะคะ นึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีหวดก็ใช้หวดนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีหวดก็ใช้หม้อหุงข้าวแบบครัวไทยนะคะ อย่างนี้นะคะ นึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวปิดฝาเลยนะคะ อันนี้นึ่งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บีบดูนะคะ ถ้าไม่เป็น ไตก็สุกนะคะ โทษนะคะ ใช้มือเลยนะคะ โอเคนะคะ ไม่เป็นไตค่ะ ก็เดี๋ยวลงไปมูนเลยนะคะ เทใส่ลงไปนะคะ อันนี้สำหรับจานเดียวนะคะ จานใหญ่ๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ นวดไปนะคะ ใช้คนไปมานะคะ จะมีรสชาติ หวานนิดหน่อยใส่โทษนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะครึ่งช้อนชาใส่เกลือลงไปนะคะ จะมี น้ำมันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิไปนิดนึงค่ะ แล้วเหลือเอาไว้แต่งหน้าสักหน่อยเดียว มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อย มันนะคะก็ไม่ได้เค็มนะคะ แค่ครึ่งช้อนชา จะหวานมันนะคะ แค่นั้นนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะครัวไทยจัดไว้เลยนะคะ เมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะคะ มูนนะคะ อันนี้เสร็จ อันนี้ครัวไทยจัดไว้ก่อนนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันนะคะ มะม่วงนะคะได้เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ในช่องและ FC ต่างประเทศและ FC ทั่วไป ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ